นี่ ป่ายางเท่าไหร่
ผมดูแล้วรู้ไม่ได้ใหญ่มากครับ
ของ
ครับ ก็ประมาณ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าปะยางร้านเรา ห้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ พอดีว่าเราจะใช้วิธีการพิเศษในการปะยางให้คุณ
พอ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  ห้าพันก็ห้าพันพอดีว่าผมรีบเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วถ้าทำไม่เสร็จภายในสิบนาทีผมให้ทิปเพิ่มอีกสามพันครับ
ไม่มีปัญหาค่ะลูกค้านี่แล้วยืนบื้ออะไรอยู่ล่ะไปทำงานสิ เดี๋ยวคุณลูกค้าเชิญด้านนี้ก่อนเลยนะคะเดี๋ยวมีห้องรับรองแอร์เย็นๆฉ่ำๆให้เลยค่ะ คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะคะอู่ของเราเนี่ยเปิดมาเป็นยี่สิบปีแล้วค่ะซ่อมรถมาเป็นหมื่นๆคันเลยค่ะไม่มีคันไหน
โอ้ย เสียสมาธิหมดเงียบหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
รถเสร็จแล้วนะครับ
อ๋อ นี่เสร็จแล้วเหรอคะเนี่ยเออคุณลูกค้าคะนี่ใช้เวลาไปไม่นานเลยนะคะเก้านาทีสามสิบวิเองเหลือตั้งสามสิบวิเพราะฉะนั้นแล้วทิปที่บอก
เออรู้แล้วรู้แล้วสแกนจ่ายนะ
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้หญิงไม่ทราบว่าวันนี้รถเป็นอะไรมาคะเนี่ย
อ๋อพอดีว่ารถฉันระบบไฟฟ้ามันรวนอ่ะนี่ คุณแน่ใจนะว่าอู่ของคุณจะซ่อมได้จริง
โอ้ยแน่ยิ่งกว่าแน่อีกค่ะคุณลูกค้าอู่ของเราเนี่ยเปิดบริการมาเป็นสิบปีแล้วนะคะซ่อมได้ตั้งแต่จักรยานยนต์ยันรถถังเลยค่ะซ่อมไม่ได้แค่อย่างเดียวเท่านั้นนะคะก็คือเรือดำน้ำรู้ๆกันอยู่ว่ามันไม่มีเครื่องยนต์ <laughs> อุ้ยได้ค่ะคุณผู้หญิงไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวเชิญไปรอที่ห้องรับรองด้านบนก่อนได้เลยนะคะ
ๆอย่านอกเรื่องได้ปะ
<laughs> เชะเชะดูคันนี้หน่อยไฟฟ้ารวน คุณลูกค้าคะเดี๋ยวดื่มน้ำเย็นๆให้ชื่นใจก่อนเลยนะคะ
ผู้จัดการครับ ผมซ่อมรถฟอร์ดสีส้มไม่เป็น
แกก็ไปหาวิธีซ่อมสิ
มันเป็นระบบใหม่อ่ะ ผมไม่รู้จักไง
ไหนคุณบอกว่าซ่อมได้ตั้งแต่จักรยานยันรถถังไม่ใช่เหรอแล้วนี่อะไรอ่ะทำไมถึงซ่อมรถของฉันไม่ได้โม้ไว้ซะเยอะเสียเวลาจริง
พอดีว่าเขาเป็นเด็กใหม่อะค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าคะเรายังมีช่างอีกหลายคนรอบริการคุณลูกค้าอยู่นะคะคุณลูกค้าคะ
ๆนี่ นายมานั่งทำอะไรที่รถฉันเนี่ย
ผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเสียหาย แค่อัปเดตระบบก็สามารถใช้ได้แล้ว เชิญคุณลูกค้าตรวจสอบได้ครับ
อืมก็เจ๋งดีนี่ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ
ทั้งหมด
บอกไปสิ
ทั้งหมดสองร้อยบาทครับ
โอเค อ่ะ ขอบใจนะ
ยินดีให้บริการครับ
ขอบคุณที่มาใช้บริการร้านเรานะคะ ไว้มาใช้บริการใหม่นะคะ อืม นี่ แกโง่จริงๆหรือว่าแกโง่กันแน่เนี่ยแกไม่เห็นเหรอว่าลูกค้าคนเมื่อกี้เขาแต่งตัวยังไงอะดูก็รู้แล้วว่าเป็นคนมีเงินแค่เงินห้าพันอะสำหรับเขาก็แค่เศษเงินเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นอะเดือนเนี้ยโบนัสแกไม่ต้องเอา
ได้ไงครับปกติอัปเดตระบบก็ราคานี้นี่ คุณมีสิทธิ์อะไรมาหักโบนัสผมอะ
ก็เพราะว่าแกทำให้อู่ต้องเสียรายได้ไงและนี่ก็คือบทลงโทษด้วย
โอเค งั้นผมไม่ทำละ ผมขอลาออก
อยากจะลาออกเหรองั้นก็ออกไปเลยตามสบายเงินเดือนแกฉันก็ไม่จ่ายเหมือนกันนั่นแหละ จะคอยดูน้ำหน้าอย่างแกจะมีปัญญาทำอะไรเกณฑ์
อ้าว คุณลูกค้ายังไม่กลับอีกเหรอครับ
ฉันก็มารอนายอยู่นี่ไง
รอผม
อืม ตอนนี้นายก็คงโดนไล่ออกแล้วสินะ
ครับ
พอดีว่าฉันอยากจะเปิดอู่ซ่อมรถอ่ะ นายเป็นคนดีแล้วก็มีฝีมือ สนใจร่วมงานกับฉันไหม
เจ เค Group
อุ้ยตายแล้วนี่คุณคือ ซี อี โอ ของบริษัท เจ เค Group เหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ฉันเอง
อ๋อถ้างั้นก็ <laughs> ยินดีมากเลยนะคะที่เราจะได้ร่วมงานกันนะคะ
ฉันจะร่วมงานกับคุณแค่คนเดียว ไม่เกี่ยวกับอู ฉันหวังว่าคุณจะให้โอกาสเราได้ร่วมงานกันนะคะ
ยินดีมากครับ